มูลค่าของชีวิตและคุณค่าของชีวิต คือสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ตอนที่เรารู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิต มูลค่าของชีวิตของเราก็จะประมาณไม่ได้ ชีวิตเป็นทรัพย์สมบัติ ที่มีคุณค่าเกินกว่าที่จะประเมินราคาได้ และตอนที่เราเข้าถึงคุณค่าของชีวิต มูลค่าของชีวิตก็เปลี่ยนไปด้วย มันแพง แพงจนเราไม่อาจจะประเมินค่าได้ ไม่ว่าทรัพย์สมบัติเงินทองในโลกมากมายขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะซื้อหาชีวิตหรือสิ่งที่เป็นคุณค่าที่เรามีอยู่ได้ ดังนั้นการค้นพบชีวิตที่แท้จริง จึงเป็นการค้นพบคุณค่าที่อยู่ในหัวใจ ในชีวิตในจิตวิญญาณของเรา ใช้ชีวิตใช้ความรู้สึกนำทาง ออกจากความรู้สึกที่ติดกับอยู่กับความร่ำรวย อยู่กับความรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่น ใช้ชีวิตให้ low profile lifestyle มีชีวิตอย่าง slow life มันคือชีวิตที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง อยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความอ่อนโยนและถ่อมตัว มีชีวิตด้วยความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราสามารถเข้าถึงและรู้สึกได้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับผม